รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
เฮ้ยพี่
อะไรอ่ะ
เลขหกเสีย
โอ้จะไปยากอะไรอ่ะ
ทำไง
ก็กดเลขสามสองทีดิ
เนี่ยสามสามเฮ้ยเป็นหกเฉยเลยเว้ยพี่
เออ
โอ้ยขอบคุณครับไม่งั้นโทรไม่ได้ทั้งวันเลย ทุกปั๊บนี่ หนึ่งสองเจ็ด
โอ้ย
เช็ค
ปวดหัวจริงๆ ทำอะไรกันอ่ะ
อุ้ย
ต้องวางอะไรอย่างงี้ ต้องคุยกันแล้ว
จบแพทย์ได้เป็นหมอจบอะไรหนอได้เป็นแฟนเธอ
อย่างนี้พริกก็มีแล้วกระเทียมก็มีแล้วแต่ไม่มีใครให้หอม
ความรักก็เหมือนโดนแม่ตีเจ็บกี่ทีก็ไม่รู้จักจำ
ยังไม่รู้ตัวเอาเอาอีกเอาอีก
ไอ้หน้าฝนอะไร
หน้าฝนก็ชอบเมอหน้าเธอก็ชอบมอง ดีจัง เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังยังยังไม่รู้ตัวนะยังไม่รู้ตัว
เอ่ออันนี้คุยกับหมวยหรือเปล่าคะ
อุ้ย อุ้ยทำไมว่างั้น
รักเรียนได้เป็นครูแต่ถ้ารักหนูจะได้อะไรจ๊ะ
ชวนวิ่งไม่เคยว่างชวนปิ้งย่างว่างตลอด
เกาหลีเกาหลี
ด้วยไม่สนหรอกไดเอทแค่สนว่าร้านเด็ดอยู่ที่ไหน
บอกเลยว่าหมูกระทะคืออาหารหลักแต่เรื่องรักคืออาหารรอง เบคฟาสต์
คนอื่นมองหาเนื้อคู่แต่ที่เรามองอยู่หมูติดมัน ทุกคนหิวอะไรกันแต่เช้าจ๊ะบอกแล้วไงว่าก่อนมาทำงานนี่นะก็หาของกินจะได้สมองปลอดโปร่งสมองโล่งพร้อมทำงานพร้อมศึกษาหาความรู้พร้อมหาข้อมูลในการทำงานมาบอกบอส
บอส เอาตรงๆนะ
อืม
ยังไม่ถึงเวลาเทศถ้าจะคุยกับผมคุยเรื่องงานเอาไว้ก่อนต้องไปต่อคิวนะครับเพราะตอนนี้ผมกำลังจีบผู้หญิงอยู่
อ๋อเหรอจ๊ะ
ผมยังไม่ว่างคุยกับบอสครับ
ได้เลยจากคุณอาไทย
ไม่เป็นไรแต่ทีหลังอยากให้เกิดขึ้นอีก
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ได้ไม่เป็นไรจ้ะ คำคมต่อ
อ่ะไป
เออเอาดิ
เธอคงมีแต่เขาสินะ ถึงไม่ยอมไปทะเล อันนี้ออกแนวอกหักไม่มีแฟนข้างเคียงเพราะมีแต่เหนียงข้างคอ
รักแท้มันขาดตลาดหรือเราพลาดมันมาตลอด
เฮ้ยพอละค่ะบอสขานี่ก็มาเล่นกับเขานี่คือมีอะไรคะจะสั่งงานหรือว่าจะ
ไม่ใช่จ้ะวันนี้บอยไม่ได้มาสั่งงานแต่เนื่องในทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำงานดีกันมาตลอดลูกค้าเข้าอย่างรัวๆเลยเนี่ยบอยก็เลยมีโบนัสมาให้ทุกคน
Work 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 work
ไม่ได้
ฮะ
กี่เดือนคะบอส
ศูนย์เดือนจ้ะ
บอส
อะไร
คุยกันหน่อยสิ
ทำไม
เออ
อะไรมาศูนย์เดือนอย่างไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องสามเดือน
เออ
โหอันนี้พูดจริงๆว่าไม่ได้สักเดือนเลย
โอ้
เฮ้ย
แล้วพูดทำ
ผม
บอสแล้วอย่างหนูอ่ะหนูทำงานเยอะมากเลยนะ
ผมไม่ยอมนะอย่างเงี้ย มีปัญหานะ
คือเดี๋ยวก่อน
ไม่ได้
ความต้องมีค่าใช้จ่ายบอสทำ
คือฟังบอสก่อนคือฟัง
คนเรา
อย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
ตื่นออกจากบ้านเนี่ยนั่งวินก็โดนแล้วสิบห้าบาท
โบนัส
เขาจะว่าอะไรอ่ะ
นั่งวิน
อ๋อ คือบอสจะบอกว่าบอสเนี่ยไม่มีโบนัสเงินเดือนให้แต่บอสจะพาทุกคนไปเที่ยว
โอ้โหไม่ได้หรอก
โอ้ยมันไม่ได้บอสเงิน
ไปเที่ยวไม่ได้ตังค์
ให้กันมาเดี๋ยวผมไปเที่ยวกันเอง
ผมตื่นเช้ามาเนี่ย
ผมเป็นเด็กฝึกงานเนี่ยกินอยู่ผม
อยากได้กระเป๋าใหม่
ตื่นมา
ต้องให้
อยากได้
ก็ได้กินข้าว
นะ
ข้าวมันไก่ก็สี่สิบบาทแล้ว
โอเค โอเค
โอ้ยแพงมาก
โอเคโอเค งั้นไม่ต้องได้อะไรกันเลยฉันไปละ
เอ้ย
เฮ้ ยเอามาก่อน
ล้อเล่นค่ะ
แหมเรื่องเยอะกันจริงๆก็บอกแล้วไงว่าจะพาทุกคนไปเที่ยว
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
อ่ะแน่สิ
อย่ายั่วนะ
มีอยู่สิ
คนอวดดี
จะอวดดี
งานพี่ไป
สวัสดีจ้าไปจ้าบ๊ายบาย
เฮ้ย ไม่ได้ไปเนื้อเพลง
อ๋อ คือบอสเนี่ยจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเล
เฮ้ยจริงหรือ
เฮ้ย
จริงสิ
แน่นะ
พอแล้วบอสจะพาทุกคนไปเที่ยวก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะทำการบ้านในเรื่องของที่เที่ยวแล้วก็ที่พักมาให้บอสด้วยรวบรวมข้อมูลกันมาว่าที่ไหนดีที่ไหนน่าไปแล้วก็เอามาแชร์กัน
เออ
โอเคได้ค่ะ
เฮ้ยพี่
นะ
ที่บอสเขาบอกว่าจะไป outing ทะเลกันนะ
อืม
ต้องเตรียมตัวนะพี่นะไม่งั้นไปไปเจอไปเล่นน้ำทะเลไปพงไปแพ้นู่นแพ้นี่ตัวอะไรในน้ำก็ไม่รู้อ่ะ
เออผมเคยตั้งแต่ตอนเด็กไปเที่ยวทะเลอะ
เออ
ไปกับครอบครัวกับพ่อกับแม่ ใส่สน็อกเกิลดำไว้น้ำอ่ะหูเกือบช็อกตัวเบลเลอร์เลย
อุ้ยปลา
แม่ผม
แม่เขาหยอกเออนี่ดีกว่าทางใต้ดังทะเลใต้สวยอย่างกระบี่ถ้าสมมติจะไปกระบี่
เออ ไปกินอะไร
สเต็ก
มันทำไม่ได้หรอกสเต็กมันต้องใส่กระเทียม กระบี่ไม่มีกระเทียม
เอ้าทำไมกระบี่ไม่กระเทียม
กระบี่ไร้เทียมทาน
เฮ้ยอ้าวแล้วจังหวัดอะไรไม่มีหัวหอมเออ อ้าวอ้าวอ้าวจังหวัดอะไรไม่มีหัวหอม โอ้ยไม่น่าคิดนาน
ขอไว้บอร์ดฮะ
<laughs> ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้
เออ ยอม
จังหวัดไม่มีหัวหอมพิษณุโลก
เฮ้ย มันจะเป็นพิษณุโลกได้ไง
อ้าวก็เนี่ยพิษณุโลกไม่เห็นมีหัวหอมเลย
ไอ้นี่คม ดี
รู้ไหมครับว่าการจัดสรรคลื่นความถี่และการรักษาสิทธิวงโคจรดาวเทียมจะทำให้เราทุกคนมีชีวิตดีขึ้น สัญญาณถ่ายทอดสดชัดแจ๋วเหมือนไปนั่งอยู่ขอบสนาม คุณแม่เข้าถึงความรู้ได้สบายสบายและยังเปิดโอกาสสร้างรายได้ใหม่ๆอย่างทั่วถึง
ขอบคุณนะครับ
ความสุขของบ้านหลังเนี้ยก็เพราะทุกคนเข้าถึงเทคโนโลยีการสื่อสารแบบไม่มีสะดุดไงล่ะ จัดสรรคลื่นความสุขเพื่อทุกคน
ลวงลวงลวงอย่าแชร์อย่าแชร์แชร์แชร์เรื่องลวงแชร์แชร์แชร์ข่าวจริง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 โปรดแชร์ Stop fake Space fact
ตั้งสติ
แชร์แชร์แชร์ข่าวจริง
ก่อนแชร์
เนื่องในทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำงานดีกันมาตลอดลูกค้าเข้าอย่างรัวๆเลยเนี่ยบอสก็เลยมีโบนัสมาให้ทุกคน
กี่เดือนคะบอส
ศูนย์เดือนจ้ะ แต่บอสจะพาทุกคนไปเที่ยวก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะทำการบ้านในเรื่องของที่เที่ยวแล้วก็ที่พักมาให้บอสด้วยรวบรวมข้อมูลกันมาว่าที่ไหนดีที่ไหนน่าไปแล้วก็เอามาแชร์กัน
อืมนี่เคยพูดเรื่องที่พักอะ เพื่อนนี่เคย เจอที่พักไม่ตรงปกเหมือนในเว็บก็คือสวยหรูหราหมาเห่าแมวมากแต่ว่าพอไปเจอของจริงก็คือแอบได้เลยเงี้ยเคยไหมเคยเจอไหม
อืม โอ้โหประสบมากับตัวเลยพี่บางทีเราเห็นรูปในเว็บตามเว็บจองต่างๆเนี่ยโอ้โหสวยงามมากนะใหม่ใหม่ยันหมอนใหม่ยันเครื่องสุขภัณฑ์ในห้องอะไรใหม่เก็บพอไปถึงโอ้โหอย่างกับโรงแรมร้าง
อืม โอ
โอ้
แต่ดูเหมือนน่าจะไม่ร้างพวกมันก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่อ่ะ
้ โอ
มันดูเก่าไปหมดเลยพี่อันนี้ไม่ตรงปกอย่างแรงขนาดผมไปนะเชื่อไหมนอนกันไม่ได้อ่ะ
้ โอ
อ๋อ้เพราะว่าสกปรกมาก
ผมไปเช้าเย็นกลับ
เอ้ย
เลยไม่ได้นอนเลย
อ้าวนอนไม่ได้นอน
เนี่ยไม่ตรงปก
ผมไปนี่พูลวิลล่า
อ่านี่นี่นี่ไปด้วยกัน
อุ้ย
ในรูปเนี่ยสระว่ายน้ำใหญ่มาก
รอ อ๋อ
ไปเจอของจริงสระว่ายน้ำอย่างก็อ่างปลา
อ๋อ
เห็นห่วงยางฟลามิงโก้ไหมสีชมพูใหญ่อะ
อ๋อ
อืม
ลงไม่ได้นะ
อืม
ล้นอ่าง
นั่นแหละเด็
อ๋อ
แล้วโอ้โหโต๊ะสนุกเนี่ยในรูปเนี่ยโอ้โหโต๊ะมาตรฐานเลย
อย่างอะไรเลข
แข่งระดับโลกอ่ะ
อืม
เออ
ของจริงเนี่ยใหญ่เท่านี้
เออ
เนี่ยเท่านี้ถ้าเป็น
เล็กกว่าโต๊ะข้าวหน่อย
เอออันนี้ไม่ตรงปกเลยก็เลยไอ้นั่นไป
จริงเหรอ
complain ไป
แล้วก็มีมีโชว์ด้วยนะพอเขารู้ว่าเรามาจากกรุงเทพ
อืม
ใช่
อ่า
เราไหนๆเราจะไปเปิดพูลวิลล่าพักผ่อนเปิดประตูปุ๊บมีแสดงโชว์ฮะ
เนาะ
โชว์อะไร
เจ้าของบ้านปล่อยแมงวันบินกันให้ว่อนเลย
โอ้โห
เราก็เลยโทรไป complain พี่อยู่ไม่ได้แมงวันเยอะเขาบอกอ๋อช่วยไม่ได้จากช่วงนี้เป็นหน้าแมงวัน
อ๋อแล้วไงยายหมวยมีบ้างไหม
เออ เยี่ย เยี่ยแหละ
ไม่มีเลยไม่ค่อยได้ไปเที่ยว
โอ้โหเศร้า
โอ้ยน่าสงสาร
จังอ่ะ
ทำแต่งานอ่ะ
อ่า โอเคงั้นรอบนี้ไหนๆยายหมวยไม่ได้เที่ยวนานแล้วนี่ก็เคยเจอไม่ตรงปกมาแล้วงั้นรอบนี้ถ้าเราหาที่พักอ่ะเราจะต้องหาที่ ที่มันตรงปกเราจะได้ไม่เสียใจอีกงั้นเลือกสถานที่ก่อนเลยอยากไปไหนกันเขาอยากไปหลีเป๊ะ
เออ โอ้
ว้าย
ไปทะเล
เออ
ว้าย
อะไรอ่ะ
ไม่ไปหรอกหลีเป๊ะ
เอ้า
ร้อน
ทำไมอ่ะโอ้โหบนนั้นมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายจะตาย
นั่นน่ะดิ
ทำอะไรบ้าง
โอ้โหไม่ว่าจะเป็นดำน้ำไปเจอปลานีโม่ขี่ปลาโลมาเจอปลาวาฬแล้วอุ้งอุ้งอุ้งนี่เจอเต่าอีกดึงหลอดหลับเต่าปุ๊บนี่นะแล้วก็ว่าจะไปดูเออปลาโลมาเล่นลิเก
โอ้ยรักโลก
แล้วก็ไปดูหนังฟังเพลงขับแรลลี่ตีกอล์ฟด้วยใช่ว่าชวนปลากระเบนอ่ะไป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 ร่อนไปร่อนด้วยกันแต่คิดว่าวันเดียวก็น่าจะทำแค่นี้พอแล้วล่ะ
ฮะ โอ้โห อ่า
น่าสนใจ
โอ้ยพี่เวลามันน้อยนะวันเดียวจะเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
นะ
ไม่ไปอยู่แล้วไม่ชอบ
เออจะไปไปทำไมเล่า
ไม่ไปทะเลหรอกร้อนผิวเสียหมด
เอา
อ๋อ
ช่วงนี้ดูแลผิวด้วย
โอ้โห
อืม
ฉีดไวท์เทนนิ่ง
ผมเนี่ยบอกกับทะเลผมไม่อยากไปหรอก
อืม
เออ
ถึงบรรยากาศจะดีแค่ไหนผมมาเกือบจะได้ไปทีผมก็ไม่ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
แฟนนะดิ
เป็นไง
อยากใส่ทูพีซมาเปิดรูปดูทูพีซนะที่มีเกาะอกกับข้างๆ
อ๋อ เกาะอกกับกางเกง
อ่
สองชิ้นนะแล้วกาง
อ่า
า
เกง
ใช่
อยากใส่ผมก็เออไปใส่เลยสวยๆน่ารักดีก็จองตั๋วเครื่องบินเลยเรียบร้อยแล้วแกก็ไปซื้อทูพีซมากลับมาให้ผมดูผมยกเลิกตั๋วเครื่องบินแทบไม่ทัน
อ่า อ่า ทำไมอ่ะ
เอ้า
มันซื้อมาสองชิ้นจริง
อืม
เกาะอกกางเกง
ๆหมวกกับแว่นตา
เออ
ก็เลยบอกไม่ต้องไปแล้วอยู่บ้านดีกว่า
ให้ไปเลยอยากเห็น
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปผมก็เลยหนีแล้วทะเลไม่ไปหนีขึ้นไปเชียงใหม่ดีกว่าเย็นๆ
อ๋อ อ๋อ
อุ้ยไปเชียงใหม่ดีจะตาย
โอ้ยคือสรุปอยากไปเชียงใหม่
อยากไปเชียงใหม่ชอบขึ้นดอยพี่
โอ้ยเอายายหมวยล่ะ
อืมหมวยอยากไปเกาะพะงันอะอยากใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูป
นี่ไงแบบแฟนผมไง
แล้วที่พักที่หมวยดูไว้นะดีมากเจเจต้องชอบ
อนุมัติไปเกาะพะงัน
เดี๋ยวหมวยอะเตรียมหาแคปชั่นไว้ลงรูปพร้อมชุดว่ายน้ำ
โอ้โหหาแคปชั่นตั้งแต่ตอนนี้
หาไว้ก่อนมันสำคัญมากเจเจ
หรอ
อืม
อ่ะงั้นคิดงั้นคิดงั้นอ่ะเราได้สถานที่ละ งั้นเราคิดแคปชั่นกันดีกว่า
ได้
อย่างเขาถ้าไปทะเลก็ ไอ้นี่นี่นี่อันนี้ไหมทะเลมันกว้างถ้ามีเธอข้างๆก็คงดี
อุ้ย
เอออันนี้เข้าทางเข้าทาง
ดีๆอันเนี้ยเหมาะกับเจเจมากงั้นของหมวยต้องเป็นเออ ทะเลยังมีคลื่นแต่คงไม่สดชื่นเท่ามีเธอ
อุ้ย ใส่ชุดว่ายน้ำน่าจะเผ็ดงั้นพี่ขอ
เฮ้ย ขออะไร
ซื้อแหวนเพชรให้สักที
เออจะขอแต่งงาน
ชอบผู้หญิงในชุดเซ็กซี่
เหมือนก่อนไอ้ที่เขาบอกอะไรทะเลก็มีชีวิต
เอ้ยเออดี
เอ้ย
ทะเลก็มีหัวใจ
เอ้
เฮ้ย
ย
ไปเที่ยวทะเลกันไห
ไป
ม ไปดำดูปะการัง อะไรอ่ะก่อนเนี่ย
อุ้ยพอดีเลยเจ๊เจ๊เอ้ยว้ายน่ารักจังเล
ก่อนเนี่ย น่าไปเอ้ยไปพังงานก็ดี
ย
ทำไมสิ
โหหอยเม่นเนี่ยที่อื่นเท่านี้ไหม
โอ้ยอูนี่
อ่า
อันนี้เท่านี้
หอยแม่นเหรอ
ใช่ได้มาโอ้โหสองเดือนกินไม่หมด
อุ้ยทำมันเยอะเนื้อ
เปิดไม่เป็น
เออ
โอ้โหเดี๋ยวฮาตึมตึม
เออชอบ <laughs> เออตึมตึมเลย
ทำรายการเด็กๆเดี๋ยวเจ้า
อ้าว ลุงน้ำมาก็ดีแล้วค่ะพวกหนูเนี่ยกำลังนั่งคุยกันว่าเอ่อพักผ่อนประจำปีนี้เนี่ยพวกเราจะไปไหนกันดีค่ะ
ใช่ครับ
อืมแล้วตกลงกันได้ยังเนี่ย
อ๋อยังค่ะยายหมวยอยากไปพังงานนี่อยากไปเชียงใหม่หนูอยากไปหลีเป๊ะ อืมคนละที่
แล้ว เราอ่ะอาไทยอยากไปไหนอ่ะ
อยากไปเกาะพะงันครับ
อ่ะ
เกาะพะงันเกาะพะงันก็ดีเหมือนกันนะคะป้าไม่เคยไปเลยค่ะป้าอยากไปค่ะ
เฮ้ยผมว่าเราไปเกาะพะงันกันดีกว่าเพราะว่าเป็นการสานฝันให้ป้าแจ๋
เออ
ดีดีดีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน้องน้องกัดคิดอะไรกับป้าอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย
กัดไม่คิดหรอกครับแต่ว่าป้าคิดอะไรกับกัดหรือเปล่า
เออ
ก็ นิดนึงค่ะ
เฮ้ย
ล้อเล่นป้าจะไปคิดอะไรกับลูกหลานล่ะคะ ป้าขอตัวไปทำความสะอาดก่อนนะคะเขินค่ะ
นี่เด็กๆเราจะหาสถานที่เที่ยวอย่างเดียวไม่ได้นะเราต้องหาข้อมูลอ่านรีวิวไม่งั้นเดี๋ยวเกิดไม่ตรงปกขึ้นมานะ ไม่สนุกนะ
จริงด้วยค่ะลุงน้ำงั้นสรุปเราตามเสียงข้างมากไปเกาะพะงันนะ เกาะพะงันนะโอเคไหมโอเคถ้าเราไปเกาะพะงันกันงั้นทุกคนไปแยกย้ายกันว่าเราจะไปนอนที่ไหนกันดีแล้วก็ฝากดูรีวิวด้วยว่าโรงแรมนั้นมีรีวิวกี่ดาวรีวิวเขาว่าไงมีคอมเมนต์ยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเราเอามาแชร์กันเพราะว่าประวัติศาสตร์จะมีซ้ำประวัติศาสตร์ที่ต้องเปลี่ยน
แน่นอนครับรอบนี้ไม่พลาดผมการันตีเลยว่าที่ที่เราไปนอนนี่ห้าดาวแน่ๆ
โรงแรมห้าดาว
ตู้ไก่ย่างห้าดาว
เรื่องเที่ยวนี่สามัคคีกันจริงๆนะ ไปทำงานได้แล้วเดี๋ยวบอสมาเที่ยว
เดี๋ยวฝากเด็กฝึกงาน
ได้ไป
ไป
การเปิดโอกาสให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลายนะคะแบบนี้เราเรียกว่ามีทักษะการรู้เท่าทันสื่อและข้อมูลหรือสิ่งที่ชาวพลโลกเรียกว่า เอ็ม ไอ แอล นั่นเองค่ะ เอ็ม ไอ แอล หรือ Media and Information Literacy หมายถึงความรู้และความเข้าใจวิธีการทำงานของสื่อค่ะวิธีที่สื่อสร้างความหมายวิธีการใช้สื่อและวิธีประเมินข้อมูลข่าวสารที่สื่อนำเสนอนอกจากนี้ยังมีความหมายโดยในถึงความรู้และความเข้าใจในคุณค่าของบุคคลและทางสังคมหน้าที่รับผิดชอบที่เกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีและสารสนเทศอย่างมีจริยธรรมตลอดจนการมีส่วนร่วมในบทสนทนาเกี่ยวกับประชาธิปไตยและวัฒนธรรมค่ะ
ลวงลวงลวงอย่าแชร์อย่าแชร์แชร์แชร์เรื่องลวงแชร์แชร์แชร์ข่าวจริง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 โปรดแชร์ Stop fake Space fact
ตั้งสติ
แชร์แชร์แชร์ข่าวจริง
ก่อนแชร์
ยายหมวยอยากไปพังงานนี่อยากไปเชียงใหม่หนูอยากไปหลีเป๊ะ
อยากไปเกาะพะงันครับ
เกาะพะงันเกาะพะงันก็ดีเหมือนกันนะคะป้าไม่เคยไปเลยค่ะป้าอยากไปค่ะ
เฮ้ยผมว่าเราไปเกาะพะงันกันดีกว่าเพราะว่าเป็นการสานฝันให้ป้าแจ๋
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน้องน้องกัดคิดอะไรกับป้าอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย
กัดไม่คิดหรอกครับแต่ว่าป้าคิดอะไรกับกัดหรือเปล่า
อะไร
เออ
ก็ นิดนึงค่ะ
เฮ้ย
ล้อเล่น
เป็นไงบ้างจ๊ะทุกคนเรื่องที่เราจะไปพักผ่อนประจำปีเนี่ยได้เรื่องไหม
หูยได้เรื่องมากๆเลยค่ะบอสคือตอนนี้พวกหนูส่งสไลด์ทำเป็นสไลด์ให้บอสไปแล้วโอ้โห
เปิดดูหน่อย
แต่เขาไม่ใช่หมูแล้วที่พวกหนูตกลงปรงใจกันนะคะก็คือจะไปเกาะพะงันค่ะ
อุ้ยไปเกาะพะงันหรอตายละ บอสจะต้องเตรียมชุดว่ายน้ำอ่ะ อาไทยบอสใส่ one piece หรือ two piece ดีบอกหน่อยเร็ว
ขอโทษนะครับเอ่อคุณบอสไอคือที่คุณเรียกผมมาประชุมเนี่ยผมเข้าใจว่าคุณจะประชุมเรื่อง outing หรือผมต้องมาประชุมเรื่องชุดว่ายน้ำของคุณบอสครับ
เอ่อ
บอสครับ พักเรื่องชุดว่ายน้ำไว้ก่อนดีกว่าครับเรามาหาสถานที่กันดีกว่าไม่งั้นก็ไม่ได้ให้ชุดนะครับชุดว่ายน้ำนี่
ขอโทษค่ะลุงนาค่ะ ทุกคนเริ่มเดี๋ยวบอสดูสไลด์ต่อ
อ่ะคืองี้ค่ะบอสที่พักที่เราตกลงปรงใจกันเนี่ยคือ X Beach Resort ค่ะ
ใช่บอสที่นี่นะแจ่มมาก เรื่องอาหารเช้าเนี่ยโอ้โห ไส้กรอกอย่างนี้
โอ้
ย
ชั้นดีเลยเยี่ยม
ชิ้นตัวนี้แหละ
มินิค็อกเทล
มินิค็อกเทลแต่ให้เยอะเขาบอกแจ่มมาก
แล้วที่พักที่ทุกคนจะไปเนี่ยดีไหมได้เช็คข้อมูลได้ดูรายละเอียดของโรงแรมว่าเป็นจริงไหมตามที่เขาพูดจริงไหมตามรูปที่เราเห็นแน่ใจนะว่าจะไม่จกตา
อุ้ย don't worry about it ค่ะ because ลุงน้ำเนี่ยได้ทำการเตือนพวกเราแล้วค่ะบอสให้หาข้อมูลให้ดีดูรีวิวดูคอมเมนต์ต่างๆซึ่งพวกเราก็ทำการบ้านเรื่องนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
หมวยอ่านในรีวิวของที่พักมาเรียบร้อยแล้วค่ะบอสสวยตรงปกแน่นอนค่ะ
แล้วผมไปดูมาแล้วนะพี่ทุกๆเว็บเขาให้ห้าดาวเหมือนกันหมดเลยครับและที่สำคัญนะครับคะแนนรวมหนึ่งร้อยคะแนนเลยนะครับ
โอ้ เยอะจัง
ดีใจทำไมคะแนนเต็มหนึ่งล้าน อันนี้ผมหยอก
เออ
ดูสนุก
นี่บอสแต่ที่ไม่ธรรมดาเนี่ยนะคือเท่าที่ผมเข้าไปดูในกระทิงมาเนี่ย
กระทู้
มีคนรีวิวเยอะมากผมได้ทำการ research แล้วบอสคือในกระทู้เนี่ยมีแต่คนชมครับคอมเมนต์ที่บอกไม่ตรงปกน้อยมาก
อืม
ใช่ค่ะบอสแล้วนอกจากนี้นะคะที่พักเนี่ยเขาทำคลิปลง YouTube ด้วยโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการสวยจริงไม่จกตาค่ะบอส
นี่ทุกคนฟังนะพวกรีวิวต่างๆพวกคลิปต่างๆหรือว่ายอดไลค์เนี่ยเขาสามารถสร้างกันได้นะ
อืมอะไรพวกนี้มันสร้างได้ด้วยเหรอครับบอสแต่ผมเห็นชาวเน็ตก็คอมเมนต์ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ชาวเน็ตที่ว่าเนี่ยบางคนอ่ะอาจจะเป็นหน้าม้าก็ได้นะบอสไม่ได้เหมารวมทั้งหมดนะแค่อยากจะบอกว่าก่อนที่เราจะเชื่ออะไรเนี่ยเราควรมีการตรวจสอบจากสื่ออื่นๆด้วยเพื่อนำมาประกอบการคิดวิเคราะห์ในการตัดสินใจของเรา
อืมบอสคะแล้วเอ่อพวกยอดไลค์ยอดคอมเมนต์อะไรแบบนี้ก็เป็นหน้าม้าได้เหรอคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้นะบอสถึงบอกว่าให้เราเนี่ยนะหาข้อมูลจากหลายๆที่เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจอย่าด่วนตัดสินจะได้ให้ความเป็นธรรมกับผู้บริโภคแล้วก็เจ้าของกิจการ
และอย่างที่พักไม่ตรงปกเราควรทำไงดีครับบอส
อย่างแรกเลยนะต้องถ่ายรูปที่พักที่เราไปถึงเนี่ยเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อเราจะได้เปรียบเทียบได้ว่าเนี่ยในรูปคุณโฆษณาอย่างนี้รูปที่เราไปเจอเป็นอย่างนี้แล้วก็รีบรวบรวมข้อมูลแล้วก็สลิปในการโอนเงินและก็แจ้งความทันทีแต่อย่าเพิ่งพักนะถ้าเราพักไปแล้วมาฟ้องร้องที่หลังเนี่ยผู้ประกอบการก็จะอ้างว่าเราเนี่ยนะได้ใช้ประโยชน์ไปแล้ว
บอสครับและอย่างที่พักไม่ตรงปกจกตาเงี้ยครับ เจ้าของสถานที่เขามีความผิดอะไรไหมครับบอส
มีสิเดี๋ยวนะนี่ ในกรณีที่ที่พักไม่ตรงปกเจ้าของห้องพักอาจมีความผิดตามมาตรา สี่สิบเจ็ด แห่งพรบคุ้มครองผู้บริโภค ระวางโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับ ห้าหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
โอ้ยอ่วมเลย
ปรับก็ต้องมานั่งจำอีก
เออ
มันจะได้
ไม่จำเนื้อโดนปรับอีก
เออ บอสคะแล้วอย่างนี้ถ้ามันมีการเจรจาขอลดค่าที่พักเอยอะไรแบบนี้ได้ไหมคะ
ได้นะเราสามารถขอลดราคาที่พักได้ถ้าเราเจรจากับเขาได้นะหรือเราสามารถขอเปลี่ยนที่ใหม่ได้แต่ที่พักเก่าที่ไม่ตรงปกเนี่ยต้อง cover ราคาที่พักใหม่ของเราให้ทั้งหมดเลยนะ แต่ถ้าเจรจาไม่ได้เนี่ยผู้บริโภคสามารถยื่นฟ้องต่อศาลได้จ้ะ
โอ้โห ฟ้องศาลเลยเหรอ
อืมบอสครับแล้วเราต้องโทรแจ้งที่ไหนล่ะครับ
เราสามารถโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้ที่สุดไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจประจำพื้นที่
อืม
นายกหรือปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลก็ได้
อืม
หรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งหกหก ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทบ้านพักบ้านตากอากาศบังกะโลก็สามารถร้องเรียนได้ทั้งหมดเลย
โอ้โห้
โอ ย
ถ้างั้นเด็กๆไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ มาเสนอบอสใหม่ครั้งหน้า
อืม ตามนั้นนะจ๊ะทุกคน
ได้ค่ะบอส งั้นเดี๋ยวเราก็กลับไปเช็คข้อมูลหลายๆช่องทางเลยกันเนาะ เพราะเรื่องนี้มันน่ากลัวอยู่อะ
อืม
ได้ เดี๋ยวหมวยจะไล่เช็คทุกเว็บทุกช่องทางเลยค่ะ ทั้ง Twitter ไอ จี Facebook ค่ะ จะตามสืบทุกแหล่งให้ไม่พลาดเลย จะตามสืบยิ่งกว่าโคนันค่ะ
โอ้โห
ดีครับ
การสืบเนี่ยอาจจะมีพลาดบ้างแต่ถ้ามาคบกับพี่เนี่ยไม่อ้างว้างแน่นอนนะจ๊ะ
อืม
เย้ เอาอีก เอาอีก
พอแล้ว ต้องเครียด
เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวมันจะเหนื่อยจะเหนื่อยกันไปซะใหญ่นะบอกว่าทุกคนเนี่ยแยกย้ายไปหาข้อมูลดีกว่า
นะครับใกล้เวลาเลิกงาน
ใช่ใช่ไป
ปาร์ตี้
ไปสิแยกย้ายเลย
ไป
ครับผม
อยากได้คำคมอีกสัก
ไม่มี
เป็นคำบอสทำอะไรอะ
หาข้อมูลที่พวกเธอไงสายด่วน
นึกว่าหาคำคม
เออ
สายด่วนขนาด
อุ้ยงั้นเราสาวๆหาชุดว่ายน้ำกันไหม
นี่เราผู้ชายเราหาชุดไหว้พระกันดีกว่า
อุ้ยลุงน้ำหาชุดไหว้อะไรดีคะ
ไหว้ตัวเองอะ
วันนี้ทุกคนในออฟฟิศยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของการเข้าถึงข้อมูล การนำเอาข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจ และการรู้เท่าทันข้อมูลที่กำลังจะนำไปใช้ เอ็ม ไอ แอล เกิดจากการบูรณาการองค์ความรู้สองศาสตร์เข้าด้วยกันนะคะ ศาสตร์แรกนั่นก็คือเรื่องของสื่อค่ะ คือการรู้เท่าทันสื่อหรือ Media Literacy และศาสตร์ที่สองนั่นก็คือการรู้เท่าทันข้อมูลข่าวสาร นั่นก็คือ Information Literacy หรือการรู้เท่าทันสารสนเทศนั่นเองค่ะ และในยุคปัจจุบันนะคะ เราต่อยอดไปถึง เอ็ม ไอ ดี แอล หรือ Media Information and Digital Literacy ซึ่งเป็นทักษะการรู้เท่าทันสื่อสารสนเทศ และสื่อดิจิทัลค่ะ เพื่อให้ประชาชนเกิดความรอบรู้ และมีวิจารณญาณในการวิเคราะห์สื่อ การรับสื่อ และการผลิตสื่ออย่างสร้างสรรค์ และเป็นประโยชน์ต่อสังคมค่ะ โดยแบ่งออกเป็น สาม ทักษะย่อยนั่นก็คือ หนึ่ง Media Literacy หรือการรู้เท่าทันสื่อ สอง Information Literacy หรือการรู้เท่าทันสารสนเทศหรือข้อมูลนั่นเอง และ สาม Digital Literacy หรือการรู้เท่าทันดิจิทัลค่ะ สิ่งที่เป็นฐานคิดหรือว่าทักษะการคิดต่างๆนะคะ เป็นการคิดและการตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับตัวชี้วัดของ เอ็ม ไอ แอล เช่นความสามารถในการคิดและการตอบคำถามที่เกี่ยวข้องค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เกิดคำถามอะไรขึ้นในใจเราบ้าง ขณะที่เรารับสื่อและสารสนเทศนั้นๆค่ะ สื่อและสารสนเทศนั้นๆ ได้นำเสนอมุมมองทางด้านของเศรษฐกิจและสังคมอย่างไรบ้าง สื่อและสารสนเทศนั้นๆ ได้สะท้อนแนวความคิดเรื่องเศรษฐกิจการเมืองและสังคมอย่างไรบ้างค่ะ สาม ความคิดเห็นที่เกิดจากสื่อและสารสนเทศนั้นๆ สะท้อนถึงความสัมพันธ์ทางสังคมหรือส่วนบุคคลอย่างไร สี่ บริบททางสังคมและวัฒนธรรมในขณะนั้นเป็นอย่างไร ห้า สื่อและสารสนเทศนั้นๆ นำเสนอความคิดหรือค่านิยมใดบ้างค่ะ หก สื่อและสารสนเทศนั้นสร้างบุคลิกลักษณะของตัวแสดงอย่างไร เจ็ด เป้าหมายของสื่อและสารสนเทศคือกลุ่มใดค่ะ แปด เมื่อรับสื่อและสารสนเทศนั้นแล้ว กลุ่มเป้าหมายน่าจะมีพฤติกรรมหรือมีผลสืบเนื่องอย่างไรบ้าง และ เก้า มีเรื่องใดบ้างที่สื่อและสารสนเทศนั้นไม่ได้นำเสนอทั้งๆที่ควรจะนำเสนอค่ะ ทั้ง เก้า ข้อนี้ก็เป็นแนวคำถามค่ะ ที่จะช่วยให้เราสามารถรู้เท่าทันสื่อสารสนเทศและดิจิทัลได้ในฐานะพลเมืองในยุคนี้ค่ะ The Yes Sir รู้ไว้ใช่เลย